เาวันดีครับผมวัยรุ่นเด็กไทยทุกคนวันนี้นะครับผมพี่ไอวิลแล้วก็ชาแนลนะครับผมจะพาน้องๆมาเลี้ยนคนในแมปจุดพักใจอีกแล้วนะครับผมซึ่งพาร์ทนี้นะครับผมผมบอกเลยว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ผมแยกไม่ออกว่ามันคือผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วก็เจอคนที่เลือนมากมายเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง1นึ่พันไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะ <Yeah. S 1> ใครที่หนุ่้องมาดูช่องวิลแล้วก็ครั้งแรกนะครับผมช่องผมมีการแจกโลบัคฟรีด้วยคลิปใหมม่นนนะครรรรััับผเเาาททุุุกกววจ์์พล เอาละถ้าคุณพร้อมกันแล้ว let's go มา,มา,มา,มารู้ชอบร้านเติมเกมโลบอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย <c oughs> มีผู้ใช้บริการมากกว่า70,000 0คน <c oughs> ครบวงจร <c oughs> ปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะไม่ว่าการเติมโลบักแบบกิฟต์การ์ดเรทสุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมีไอเดียไก่ตันวางจําหน่ายในทุกรูปแบบการะนตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สําคัญมารู้ชอบรับกดเกมพาสซะด้วย <c oughs> อย่างเช่นทิงเลกาซี่ออนิเมะแอร์เวนเจอร์รวมถึงแบบสุดดังบล็อกฟู้ดโอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัว ้องมาลุชอบลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆภาพเกมเด้งๆจนต้องร้องว้าวครบจบในที่เดียวและที่1ที่เดียวในไทยจัดไปเลยครับ I have CPU <laughs> หลังจากคลิปที่ฉันเพิ่งลงไปฉันโดนแบนด์ไม่ ตอนนี้ฉันเลยมาเล่นไอดีสมชายหรือว่าไอดีเรองห้องฉันเองนะพวกนายไม่ต้องแอดกันมาหรอกไม่ต้องกดติดตามไม่ดีนี้ด้วยไปกดติดตามไม่ดีหลักนะไอดี ID นี้มันมีแค่ <c oughs> หวดโปแล้วก็น้ากูนี่แหละสวัสดีครับคนสวยสวัสดีเธอชื่ออะไรอ่ะ <c oughs> ชื่อหวานอันนี้คือหวานเย็นหรือหวานใจค,ครับเนี่ยจุ๊บอันนี้มีหวานใจมั้ยครับ <c oughs> ไม่มีไม่มีมันเสียงสูงขนาดนั้นเลยเหรอน้ำหวานครับผมมีอะไรจะขอว่ผัวจุ๊บมั่วให้ฟังได้ไหมครับจุ๊บเย้ขอบคุณนะน้ำหวานเราจะไปเลื้อนคนจะไปด้วยเปล่าไปดี อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสามขวบเพิ่งเวลีไฟใหม่เมื่อกี้เลยยิงไหมเนี่ยยิงขวานมันกำลังเดินมามันกำลังเดินมายิงเหมทอนไมใครยิงเราพี่ยิงดูสภาพตัวพี่เหมือนคนมีปืนไหมเหมือนพี่เหมือนตรงไหนชื่อชื่อชืจีน่าจะรู้อะไรพี่ชื่อสมชายเนี่ยนะไม่ใช่พี่ชื่อจิงพี่อ่ะชื่อจริงคืออะไรอ่ะชื่อมันคุ้นๆนะพี่เหมือนมีล็อกเหมือนวีล็อกเกอร์ไม่ใช่ละเราจำคนผิดละเสียงเหมือนจัดเลยพี่ป๊อปไม่น่าใช่นะพี่เบคอน้อเราพูดว่าจุ๊บมุ้วให้ฟังหน่อยเดียวจุดมุ้งยัสวัสดีครับ นนยิงมาเลยยิงมาใ <laughs> นหนึ่งระลัยรอบแล้วมันด่าูดูไหมเอาปืนงูมายังไงเอาปืนงูมายังไงเหรอหันหลังเด้หันหลังเด้เอาปืนงูมายังไงหันหลังเด้หันหลังเด้อยากได้ปืนงูอ่ะ <laughs> โอ้ยพี่พี่พี่หัวเราะคตรอิ่มอ่่ะใชแบบขอเวลาสามวิขอเวลาสามวิน้องหวานพี่ว่าเราจะไม่ได้ไปด้วยกันต่อแล้วรึเปล่าสามารถพูดจุ๊บมวยมาหน่อยได้ไหมจุ๊บมวยเจ้าเดีครับน้องหูชมพูครับพี่หน้าตาขี้เล็นเฮ้ยเราบุญเราดูถูกหน้าตาพี่เหรอหล่อหล่าอาการนั่นแหละตอนนี้น้องสาวครับน้องสาวครับพี่ไม่ได้จะขอครับพูดจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหมครับจุ๊บมวยเจ้ วันนี้มาพี่มานะผมจุ๊กมัวพี่เองมาพี่ไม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 ่คลิปว่านั่งอยู่บนกรแพงแล้วมันเจ๋งเก่งเจ๋งเหรอสวยเหรบจุ๊กวะโอ้โหเลื้อนนี่ว่ะไปเลยครับเทพจังเลยครับเากิมวีโอเอสไมู้เลฟยูโซฮโอ้แต่มาใกล้กูคนสวยครับคนสวยครับโทษทีนะครับจุ๊มัวนะครับจุ๊งงงงงงงอิอวเฮ้ยอย่าอิวดิพูจุ๊กมัให้ฟังหน่อยได้ไหม ทั้งเดียวให้ยพวกมึงเงียบดิเมื่อกี้มจะล่าต่อกว่าหนุ่มน้อยฮะยี่มันเอาปืนยังไงพี่กเยี่มันมันเอาปืนยังไงพี่ไอ้เอาปืนยังไงอ๋อเราต้องหน้าตาดีเท่าพี่ก่อนน่ะหน้าตาอย่างเลือนไม่บ้านหน้าตากูเลือดไอ้น่องเอ็นคนอย่างมึงอ่ะไม่คนจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ระเบิดเป็นเหล็กไอ้น้องขอเดี๋ยวครับ เฮ้ยเธอยนิ่งๆหน่อยเธอเธอเธอเรามีอะไรจะขออ่ะเธอพูดว่าจุ๊บมุ่งให้ฟังหน่อยได้ไหมไม่ทำไมอ่ะขอขอพี่เธออยู่ไม่นิ่งเลยเธอเป็นโรคสมาธิสั้นมั้ยเนี่ยหรอน้องเอ็นน้องเอ็นเต้นสายตื่ให้ดูหน่อยดิเต้นสายตื่เต้นสายตื่มาทำอะไรตรงนี้อ่ะครับเอ้ยเก่งเก่งเขาไม่ตอบกูเฮ้ยเดี๋ยวกูเรียนเดี๋ยวกูทำเสียงมันตามเหมือนน้องคนได้นดิวะเขาไม่ตามกูพี่มีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพี่มาเล่นกับคนผลเจอหน้าพี่มีคอนเทนนนนตต์เเเเเสสมมอออคคคครรรัััับบายยยดดดููโโจจ้้่่่ะะะงงีี๋วพพลแ ดีป๋อสิวันวันจุ๊บไม้ฟังเด็ดได้ไหมครับอะจูมอมอส์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยาบอ่ะเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือนนี่ว่ารายงานข่าวสดในวันนี้มีหนูแฮมเตอร์หลุดออกมาจากสวนสัตว์ย้ำหนูแฮมเตอร์หลุดออกมาจากสวนสัตว์ไอสคุณไอสคุณไอสผมขอคุยกันก่อนนะป้าแป๊บแป๊บแป๊บหนึงฮ่ง แล้วจำได้ด้วยพี่ไอครับพูดจุ๊บไว้ผมฟังหน่อยครับพี่จุ๊บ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 มั่ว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 จุ๊บมั่วครั้งเดียวแล้วพี่จะไม่ตามต่อแย่หนูอีกตลอดชีวิตดีสวัสดีครับโอ้โนนี้วันนี้เฮ้ยน้องน้องน้องทุกคนเงียบก่อนโอ้โหจุ๊บมั่วแล้วก่อนที่มันจะพูดอะไรกันมากไปมากกว่านี้จุ๊บมั่วโอ้โหโอเคอย่างน้อยได้ยินก็ยังดีนักสาวขอบคุณมากขอบคุณมากนะเจอกันหุ้ยซ่า เฮ้ยโทษทีพี่โทษทีโทษทีงูมันหลุดพี่โทษโทรโทรนี่ที่ทำร้ายเพื่อนผมหรอพี่ทำร้ายผมรุ่นนึงเขาอยู่ทำร้ายผมรุ่นลยเฮ้ยพูดอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องไหยโอ้ยนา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 ยเราเจอเกย์ข้างหลังอ่ะนายนายนายเกย์วิ่งตามเราเต็มเลยนายพี่พี่ทำร้ายเพื่อนผมเออเออเดี๋ยวกูจ่ายค่าเสียหายให้ร้อยหนึ่ง ขวดน้ำสับติมแตกผมติดคำว่าไอ้น้องมาจากกี่เนี่ยใช่หรอจริงพี่ยังผมยังตีเลย้อะเก่งมากแลยน้องไปวะเนี่ยกูกูยัไงนังคลิปสนุกมากครับแน่นอนถ้าไม่หนุกไม่กล้าลังหลักจุ๊บีสาวเล็ก้เฮ้ยใครพูดไอ้เก้วไอ้เฮ้ เมื่อไหนพี่จะล้านซับอะครับโอ้โหใช่ครับใช่ครับขอกสักปีนึงได้ไหมน้องๆน้องๆน้องๆเคยดูโจโจ้กันปะเคยครับเคยครับเคยครับอ่าดีโฟซี่นายดมเก่งมากเลยอะเราชอบ นายเบคอนเราลองแบบพูดจุ๊บมั่วแต่แบบเหมือนแบบบู๊ทไมค์หน่อยได้ไหมดีมากนายนายนายเอ้ยพาผมไปไหนเนี่ยนายนายในเซิร์ฟนี้มีผู้หญิงเยอะเปล่าไม่รู้เฮ้ยสวัสดีครับเอ้ยนายแมวนายคิดว่าคนนี้อยู่ปะไม่อยู่ไม่อยู่ผมเห็นเขาเต้นนานละอยากให้เขาลงไปเต้นข้างล่างไหมจะจะเรียกแบบ WKC Official ด้วยกันทุกคนไอพี่ไอพี่ขอผมผม FC พี่ขอดูทิกติกกหน่อยพี่ไม่ได้ทำทิกติกก์กับน้อง เอาพี่ทำแรงพี่พี่ทำทรงยืนแอ็กในแบบอย่างเดียวครับเอายูทูปมาพี่เราพิมพ์ไปว่า WKC เจอเลยเนี่ยนะเฟียเฟียเฟียผมขอถ่ายรูปกันไหมครับได้ครับแต่ว่าเราจะถ่ายไงดีนี้ของพี่จริงอ่ะเฮ้ยผู้หญิงผู้ชายขอบคุณมากเลยที่ติดตามแต่พี่มีเป้าหมายที่พี่ต้องไปว่ะเธอเธอเธออ๋อหรครับสวัสดีครับพี่ชายเฮ้ยอันนี้เราเป็นผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ยคิดว่าไงอ่ะเฮ้ยอันนี้สดไหมครับสดครับผมเฮ้ยจริงหรือหลอกหลอก อ้าวเหลี่ยมนี่ว่าอันนี้มีหวานใจเลกโก้ยังครับเนี่ยยังไม่มีครับเฮ้ยแล้วผมแต่งตัวเลื่อนๆอย่างนี้พอจะเป็นหวานใจได้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันครัอ้าอันนี้ชอบผู้ชายสเปคแบบไหนครับตอนนได้หมดนะเฮ้ยได้หมดเลยเหรอใช่ครับแล้วเอ่อชอบผู้ชายเสียงเล็กหรือเสียงใหญ่ครับก็เสียงเล็กก็ได้เสียงเล็กแบบสวดีครับเสวัสดีกันแลยครับอย่างนี้ได้ปะะเอ<ะ>ได้แหละ จริงเหรอน,นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อฟ้าครับชื่อฟ้าฟ้าฟ้า,ฟ,าฟ้าพูดผู้วจุบมุ้นให้ฟังหน่อยได้เปล่าจุ๊บย้าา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 ้าาาาาาางาาาาาาเาีาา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 าจาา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 เาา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 ป็นาาาาหาางาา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 อาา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 าอาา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 าอาาาาาาอาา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 าเาสาาายาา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 งาาา เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงไม่ล่วงอุ้ยของจริงของจริงเฮ้ยของจริงของจริงของจริงครับของแท้ของแท้ของแท้เน่เน่เน่ล่วงล่วงล่วงได้นี่ล่วงได้อออออเเพี่ลองไปจัมส์แกร์ตรงนี้ดีกว่ามันมีคนยืนคุยกันเดี๋ยวพี่จะลงไปแล้วพี่จะพูดว่าอาฮ่าอะไรดูนะไปเลยนั่นเองสองอ่าห้า สะะะดดดุุุ้้้งงงสสสวัสดีครับอุยเสียงคุณอะน้องสาวครับพราว่าจุ๊บให้ฟังหน่อยได้ไหมครับจุ๊บมั่วไม่ใช่มึงวั่วมั่วม้าคกูโดนเป็ดจุ๊บกูโดนเป็ดจุ๊บโอ้พี่วิ่งโคตรไวยังกะห้าร้อยแรงม้าตามแทบไม่ทันเขาเดินหนีพี่อะสาวคนนั้นเขาเดินหนีพี่อ้าว ก็เขาไม่เอาพี่โอ้โหเจ็บเจ็บไปถึงกระดองใจ โอ้หเชอเจ็บจ,จี๊ดเดผมไปห,หาโลบักมาซื้อแม่ของแมพพี่เฮ้ยแต่ถ้าเราอยากหาโลบักฟรีเพียงแค่เข้าขกิจกรรมวันตั้งครงของพฤหัสไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่มแค่นั้นเราก็จะได้โลบักฟรีแล้วนะโอ้ได้เลยครับโอ้ได้เลยได้เลยและนอกจากนั้นถ้าสมมติว่าเร<ด>าตั้งครงของพฤหัสยังไม่ได้แล้วก็คลิปใหม่วันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นน่ะถ้าสมมติว่าเราได้เมนแรกรับไปเลยยี่สิบโลบักแล้วถ้าชื่อของเรามีคำว่า WKC นคซำหน้าด้วยเนี่ยเราได้คูณสองเลยนะว้าวว้้้าาาวเพรรรระะฉนนนัไไไมมม่่่่ตตตติิดดดดดงงใใชชโโคคีีีีจ minutes five later เฮ้ยมาปืนพี่ยิงไม่ออกวะเนี่ยช่วงหลังมานี่เน็ตหลุดเลยเน็ตหลุดตลอดเลยโอ้ยไม่ก็จบกันไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างชอบกันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผมซีอูบ๊ายบายนะรักทุกคนมากๆจุบบ๊าบายครับ